สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ลุงนพพาเลาะวันนี้ มาเลาะเที่ยวชมวัดเขาสูงแจ่มฟ้า มาชมสะพานรวย มาไหว้หลวงปู่โต มาไหว้หลวงปู่ทวด มาไหว้ราหู ร่วมรับชม ร่วมขอพรไปพร้อมกับลุงนพเลยครับ วัดเขาสูงแจ่มฟ้าอยู่อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีไปไหว้หลวงปู่โตแล้วก็ท้าววิรูปักโขก่อนเลยนะครับ ไปกันเลยครับ ตนใหญ่มากเลยนะครับท้าววิรูปักโข เราเริ่มลอดจากส่วนหางไปก่อนนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรท้าววิรูปักโขให้มั่งคั่งด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับ ดอกไม้สีเขียวขจีล้อมรอบเลยนะครับ ท้าววิรูปักโขนี่จะอยู่หน้าองค์หลวงปู่โตพรหมรังสีนะครับ สวยงามมากเลยครับ องค์ใหญ่มากเลย หลวงปู่โตพรหมรังสี สาธุ ด้านหลังหลวงปู่โตพรหมรังสีนี่จะเป็นสะพานรวยนะครับ เป็นสะพานเดิน จะมีตัวหนังสือเขียนว่ารวย สะพานสีแดงสวยงามมากเลยนะครับ ทางเดินขึ้นไปไหว้หลวงปู่ทวดครับ แข็งแรงมากเลยครับสะพาน สีแดงสดใส นี่ก็เป็นพญานาคอีกตนหนึ่งนะครับ เป็นพญาธนบดีศรีสัตตนาคราชนะครับ เราก็มารอดท้องพญานาคอีกครั้งหนึ่งครับ พญาธนบดีศรีสัตตนาคราชนี่จะอยู่หน้าศาลาการประเรียนหน้าอุโบสถนะครับ ทางเดินก็สวยงามนะครับ มีต้นไม้ ต้นไม้สวนหย่อมสวยงามมากเลยครับ ก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรนะครับ ก็ขอพรตามใจปรารถนา สวยงามมากเลยครับ ข้างหน้าจะเป็นสระน้ำเป็นสวน มองไปจะเห็นหลังพระหลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็มาไหว้ราหูต่อเลยนะครับ ราหูอมจันทร์ วันนี้ลุงนพมาเที่ยวทำบุญกับแม่บ้านแล้วก็ลูกสาวนะครับ มากันสามคน ฝั่งนี้จะเป็นมังกร ฝั่งนี้จะเป็นออกโทนจีนญี่ปุ่นนะครับ เป็นองค์พระพิฆเนศแล้วก็เป็นเสาโทริอินะครับ เดินเข้ามาจะเจอพระแม่กวนอิมนะครับ ปางสายญาติครับ เป็นจุดที่สูงที่สุดในอำเภอท่ามะกานะครับ วัดเขาสูงแจ่มฟ้า บรรยากาศตรงนี้สวยงามมากเลยครับ สกายวอล์ก ถ่ายรูปถ่ายชมบรรยากาศชมวิวสวยงามมากเลยครับ เห็นด้านหลังหลวงปู่โต เห็นสะพานรวย เห็นภูเขาทิวเขา ต้นไม้เขียวขจีสวยงามเลยครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ข้างบนนี้เป็นหลวงปู่ทวดครับ สาธุหลวงปู่ทวด ให้ลูกช้างแคล้วคลาดเดินทางปลอดภัย แล้วเราก็มาศาลาการประเรียน ขึ้นมาบนศาลานี้จะมีต้นโพเงินโพทองนะครับ มีหลวงพ่อองค์ดำปางนาคปกนะครับ สวยงามมากเลยครับ ด้านหลังนี้จะเป็นอุโบสถนะครับ ด้านข้างนี้จะเป็นพระเป็นที่ทำบุญตักบาตรร้อยแปดนะครับ ร่มรื่นสีสันสวยงามครับ สวยงามจริงๆ เข้าไปภายในโบสถ์ยิ่งสวยงามเลยครับท่านผู้ชมครับ ไหว้พระประธานในโบสถ์กันเลยนะครับ มาไหว้ด้านข้างนี้ บูชาคาถาเงินล้านครับ มีองค์พระ มากมายเลยนะครับ สวยงามมาก ด้านหลัง ศาลาการประเรียนหลังอุโบสถนี่จะเป็นพระนอน ปางไสยญาติครับ ขอบคุณมากนะครับที่มารับชมขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ